กราบสบายดีพ่อแม่พี่น้องกราบสบายดีเอาอาป้าลุงสุหมองสุบอนสุคู่สุคนภายในประเทศและต่างประเทศพี่น้องพาพี่น้องเข้าป่าเข้าดงคือเก่าเนาะ มื้อนี้เฮามาหาเห็ดพี่น้อง นี่ ตอนนี้ฮักกันได้น้ำกับกระต่าพี่น้องเอ้ย มาเบิ่งมาชมนำกันพี่น้องเอ้ยมาหาเห็ดตามดอนตามป่านั่นแหละเนาะ มาลัดแม่ใหญ่จื้นพี่น้องเอ้ย แม่ใหญ่จื้นบอกว่ามาลัดอยู่แถวนี้เนาะ เฮากะมาลัดก็ยังบ่เห็นแม่ใหญ่จื้นพี่น้อง ป้าพี่น้องเห็ดเห็ดเห็ด นี่ ป้าที่ทู แต่ว่าชะนีเคยมาเอาปีกายนี่พี่น้องเอ้ย ชะนีก็เลยมาหม่องเก่า นี่ เก็บกันเด้อพี่น้อง เห็ดขาวอันนี้พี่น้องมันสิอยู่ตามตอติ้วเห็ดขาวนะ ไม่ได้ดีไม่สอดตา เบิดไปที่เรียบร้อย รอหามาทางนี้ พี่น้อง ตัวพี่น้องหลายเด้อ สำนีก็พอแกงเลยพี่น้องเอ้ย พอเมื่อวานมันยังอ่อนเนาะเมื่อวานเนาะดีนะเฮาผัวเขามาถ้าเฮาเขามาเฮาหลีมันเลย นี่พี่น้องเราไปอีกเรื่อยๆ เอานำกันเลยจ้า มีแต่ดอกงามๆ นี่พี่น้องมีแต่ดอกงามๆเลย งานดองเขาเจ้าพี่น้องเอ้ยได้ยินเสียงเพลงอยู่ว่อนวอน ดองเขาเจ้าอันอยู่บ้านใกล้ใกล้เคียงแต่เขาบ่แม่นบ้านเฮาเนาะ เบิดแล้ว หาเลาะใหม่กันเด้อ เป็นลายๆเฮ็ด อ๋อเห็ดขน เอาแม่ว่าไปแกงแล้วมันขม เอาบ่เอาพี่น้องเอ้ย ว่าหลายๆเลยเห็ดขน ก็มานี่แล้ว น้อง เห็ดกันนี่แหละนี่แหละ นี่พี่น้อง ได้พอแกงพี่น้องเอ้ย เขามาแป๊บเดียว ปะ ย่างไปเลยจ้า โอ้พี่น้องฝนกะสิตกแล้วพี่น้องเอ้ย เป็นกลุ่มครึ้มเมื่อนี่ น้องเอ้ยเฮากะสิ เมื่อนั่นแหละพี่น้อง ท่านผู้ชม เฮาสิได้เมื่อแหละเพราะว่า เฮาสิได้ไปปลูกมันต่อ สิได้ไปปลูกมันแต่เช้าเนาะ มาหากับพ่อได้แกงแล้วก็สิเมื่อ แบบว่าเฮาสิพาไปเฮ็ดกินแล้วก็สิพาไปปลูกมันนะพี่น้องเพราะยังปลูกบ่ทันได้แล้ว เฮ็ดคนก็มาหลายแท้บ่ อยากได้อยากได้หักพ่อแม่เพิ่นว่า แกงน่ะมันขมเพิ่นว่า เฮาก็เลยบ่กล้าเก็บนะเฮาเห็นหลายๆเนาะ อันนั้นแกงน่ะมันขม <coughs> สิเมื่อ แต่เช้า มาเฮ็ดอยู่เฮ็ดกินแล้วก็สิไปปลูกมัน จักสิเฮ็ดอยู่เฮ็ดกินหยังล่ะพี่น้องเอ้ย ก็สิแกงเห็ดนี่แหละ สิเอาะเห็ดแต่ว่าเฮาไปหามานี่เนาะ มันก็ยังบ่ได้แล้วดอกพี่น้องเอ้ย พ่ออัน แต่ว่า พอนิบไปนิบไปเพราะว่า ลำมันสิบ่พอ จักแนวใดดอกพี่น้อง เขากับปลูกห่างๆอยู่แล้วพี่น้องเอ้ยเพราะว่าประหยัดลำมัน พอไปซื้อเขากับแพงเขาเจ้าขายลำละบาท เขาก็บ่มีเงินปานใดเนาะ บ่ค่อยมีเงินปานใดเพราะว่า มันลงทุนมาก็หลายเติบแล้วพอทั้งดุดทั้งหยังเนี่ยโอ้ยบ่ไหวพี่น้องเอ้ย จนบ่มีเงินเพราะ ไปซื้อบัตรเลยเดียว ครอบอยากได้สวนคือพระเจ้า มีอาชีพ พอได้พาพ่อใหญ่จ้อยเฮ็ดพ่อใหญ่จ้อยหา พ่อใหญ่จ้อยกะ พี่น้องค่ำมาเนี่ยต้องได้นวดให้พ่อใหญ่จ้อย เพราะว่าพ่อใหญ่จ้อยเป็นคนที่ว่าเฮ็ดนำกันกับพ่อใหญ่จ้อย <laughs> ต้องได้บีบแอวบีบหยังให้เพิ่นนะพ่อใหญ่จ้อย เจ็บเพิ่นว่า ผู้เฒ่าเนาะผู้เฒ่าเฮ็ดเวียก ผู้ผักกระโดดจะอีหยังกินมัน เก็บผักกระโดดนำพี่น้อง พี่น้อง สิเมื่อแล้วไปยังเห็นอยู่เนาะ นี่ ป้าตู้น่ะ สะอ่อนเด้ ตีแต่ว่าบ่มี ตีแต่บ่มีเฮ็ดกิอันแกงพี่น้องเอ้ยยอดติ้วงาม จะได้เอาแต่ยอดติ้วน่ะไปแกงใส่กับเห็ด ย่างเลาะไปเรื่อยๆพี่น้องเอ้ย พี่น้องสิเมื่อเลยเด้อ นี่ พ้อกันที่เตาไฟเด้อบัดนี้เด้อเฮาสิเมือแกงเลยพี่น้อง สิเมือแกงเมือเอาะเพราะว่าเฮ็ดมันบ่หลายเนาะเมือเอาะเอา ไปเดินทางเลยค่ะ กำลังเมือพี่น้อง กำลังเมือ พอเฮาฟ้าว เฮาเลยขี่รถจักรมาปะไว้เนาะ เฮาก็เลย ตอนนี้เฮากำลังขี่รถเมือ ขับรถอยู่พี่น้องเอ้ย มือข้างเดียว เอ้ย พบพ้อกันเลยจ้า ไปเรื่อยๆ จ้า นี่ บัดเฮาก็สิได้มาล้างแกงพี่น้องเอ้ย มาเอาเห็ดพี่น้อง เฮาก็จะเอาผักติ้วใส่เลยเนาะ นี่ เอาน้ำใส่หน่อยนึง แกงเลยค่ะ คลิปนี้เฮาก็ขอลาคลิปเพียงเท่านี้เด้อ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องชะนีป่าแหน่เด้อพี่น้อง พบพ้อกันคลิปต่อไปพี่น้องเอ้ย กล่าวคำว่าสบายดี